อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Roblox กันด้วยนะฮะในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งนะฮะและในวันนี้เนี่ยก็เป็น อี พี สำหรับการรีวิว Creature อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ Creature ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยเป็น Creature ที่อยู่ในอีเวนต์ Halloween ด้วยนะเพื่อนๆแถมยังเป็น Creature เนี่ยที่ทางเกมเนี่ยเปิดตัวออกมาเนี่ยได้อลังการมากๆเลยนะฮะแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยนะฮะก็รบกวนเพื่อนๆเนี่ยกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่องของผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยฮะอ่ะสำหรับ creature ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็น creature นะที่อยู่ในอีเวนต์ Halloween นะเพื่อนที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาในวันนี้เลยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็น creature ที่เปิดตัวเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะอลังการมากๆเลยนะสำหรับเจ้า Sang Toare นั่นเองนะเพื่อนเจ้า Sang Toare เนี่ยนะฮะเป็น creature tier ห้าตัวแรกนะของอีเวนต์ Halloween นั่นเองนะเพื่อนแล้วก็เป็น creature Halloween เนี่ยที่ไม่เคยมีอยู่ในเกมเลยหรือว่าเป็นสปีชีส์ใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Sang Toare เนี่ยมี ability เนี่ยที่ค่อนข้างจะโกงมากๆเลยนะก็เรียกได้ว่าเป็นลูกรักแอดมินตัวใหม่เลยก็ว่าได้นะเพื่อนวิธีการได้รับเจ้า Sang Toare เนี่ยนะฮะเพื่อนๆก็สามารถใช้ wish เนี่ยแลกเจ้า Sang Toare ได้เลยนะเพื่อนโดยให้เราเนี่ยเข้าไปใน Halloween Store นั่นเองนะเพื่อนวิธีการเข้า Halloween Store เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะเพื่อนให้เราเนี่ยกดตรงสีส้มตัวนี้นั่นเองนะฮะหลังจากที่เรากดเข้าไปนะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยไปที่หน้า creature นั่นเองนะเพื่อนแล้วก็จะมีเจ้า Sang Toare เนี่ยให้เราเนี่ยซื้อนะเพื่อนๆในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน wish นั่นเองนะเพื่อนก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่มีราคาสูงที่สุดใน Halloween Store ในตอนนี้เลยนะเพื่อนๆสูงกว่า Gala Warden อีกนะครับเพื่อนๆ Gala Warden เนี่ยแค่หมื่นเดียวเท่านั้นแต่ว่าเจ้า Sang Toare เนี่ยก็เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของอีเวนต์ Halloween ตัวใหม่เลยก็ว่าได้นะเพื่อนอ่ะเรามาดูที่ status ของเจ้า Sang Toare บ้างดีกว่านะเพื่อนสำหรับเจ้า Sang Toare เนี่ยนะฮะก็มีเลือดเนี่ยอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะแล้วก็มี damage เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะเพื่อนก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะสำหรับ damage ประมาณนี้นะเพื่อน speed เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ในการเดิน ห้าสิบแปด ในการวิ่งแล้วก็ สิบเก้า ในการบินนั่นเองนะเพื่อนน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน นั่นเองนะฮะแล้วก็ระยะเวลาการโตเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า นาทีนะแล้วก็เป็น creature tier ห้าด้วยนะเพื่อนถือว่าเป็น creature tier ห้าตัวแรกของอีเวนต์ Halloween เลยก็ว่าได้นะก็อีเวนต์นี้เนี่ยก็มี creature tier ห้ากับเขาสักทีนะเพื่อนก็จัดได้ว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดในอีเวนต์ Halloween แล้วนะสำหรับเจ้า Sang Toare นะเพื่อนอ่ะเรามาดูที่ประวัติของเจ้า Sang Toare บ้างดีกว่านะเพื่อนประวัติของเจ้า Sang Toare เนี่ยก็จะบอกประมาณว่าเจ้า Sang Toare เนี่ยเป็นสัตว์นะเพื่อนที่ตาบอดนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็เป็น creature เนี่ยที่จะออกหากินในเวลากลางคืนนั่นเองนะไม่เคยพบเจอพวกมันในเวลากลางวันเลยนะเพื่อนแล้วก็เจ้า Sang Toare เนี่ยนะฮะมักจะออกล่ากันเป็นฝูงนะเพื่อนแล้วก็จะรวบรวมอาหารของมันเนี่ยกลับไปที่รังแล้วก็รับประทานกันเป็นหมู่คณะนั่นเองนะเพื่อนไม่ว่าเจ้า Sang Toare เนี่ยจะมองว่าเป็นค้างคาวที่ชอบดูดเลือดนะเพื่อนแต่ก็จะมีเพียงตัวเมียเท่านั้นนะที่ชอบดูดเลือดนะเพื่อนตัวผู้เนี่ยจะเน้นเป็นการล่าเหยื่อซะมากกว่านะเพื่อนจะมีเพียงตัวเมียเท่านั้นที่ชอบดื่มเลือดนะเพื่อนแล้วก็พวกมันเนี่ยสามารถดื่มเลือดของศัตรูนะเพื่อนเพื่อนำมาเพิ่มพลังให้ตัวเองแล้วก็ฟื้นฟู ค่าสุขภาพของตัวเองได้นั่นเองนะฮะ และนี่ก็เป็นประวัติของเจ้า Sang Toare นั้นเพื่อนก็เป็นประวัติที่ค่อนข้างจะคล้ายกับเขาแดคูล่านั่นเองนะเพื่อนสำหรับใครที่รู้จักเนี่ยก็คือแวมไพร์นั่นเองนะประมาณอารมณ์ประมาณค้างคาวดูดเลือดหรือว่าแวมไพร์ประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Sang Toare ตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าสร้างตัวละครกันบ้างดีกว่านะเพื่อนว่าเจ้า Sang Toare เนี่ยนะสามารถ create ได้ขนาดไหนแล้วก็ความแตกต่างของตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าสร้างตัวละครกันเลยฮะอ่ะตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่หน้าสร้างตัวละครของเจ้า Sang Toare เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งธีมสีนะก็จะออกเป็นแนวขาวดำแล้วก็แดงนะเพื่อนก็เป็นธีมแนวเดคิล่าอะไรประมาณนี้นะผีดูดเลือดอะไรประมาณนี้นะเพื่อนส่วนความแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะฮะเพื่อนๆนะฮะตัวเมียเนี่ยนะครับผมจะมีเขี้ยวที่ยาวกว่าตัวผู้นั่นเองนะเพื่อนอ่านี่ตัวเมียนะเพื่อนก็จะมีเขี้ยวเนี่ยที่ค่อนข้างจะยาวเลยนะเอาไว้ใช้สำหรับการดูดเลือดนั่นเองนะเพื่อนส่วนตัวผู้เนี่ยนะก็จะมีเขี้ยวที่สั้นกว่าตัวเมียแต่ว่าจะมีจมูกเนี่ยแหลมขึ้นไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยก็เป็นความแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะเพื่อนแต่ว่าไม่มีผลในเกมนะเพื่อนภายในเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยก็สามารถใช้ความสามารถในการดูดเลือดได้เหมือนกันนะฮะไม่มีความแตกต่างกันตรงนี้นะอันนี้เป็นโมเดลเฉยๆนะเพื่อนเพื่อนๆเนี่ยอยากเล่นแบบเป็นเขี้ยวยาวเนี่ยก็ให้เล่นตัวเมียนะแต่ว่าถ้าอยากได้แบบจมูกแหลมๆเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นตัวผู้ได้เช่นกันนะก็สามารถใช้ความสามารถในการดูดเลือดได้เช่นกันนะฮะส่วนเรื่องโมเดลต่างๆนะเพื่อนๆแล้วก็แรงบันดาลใจในการสร้างเจ้า Sang Toare ตัวนี้ขึ้นมานะเพื่อนก็ได้แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากค้างคาวนั่นเองผสมกับตำนานผีดูดเลือดเดคิวล่านะเพื่อนรวมกันเนี่ยออกมาเป็นเจ้า Sang Toare ตัวนี้หรือว่ามังกรแวมไพร์นั่นเองนะเพื่อนเขาก็ตั้งฉายานี้ให้มันนั่นเองนะเป็น Vampire Dragon นะเพื่อนสำหรับเจ้า Sang Toare ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรานำเจ้า Sang Toare เนี่ยเข้าไปภายในโซนาเรียเลยดีกว่านะเพื่อนว่าภายในเกมเนี่ยมันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมเจ้า Sang Toare ภายในเกมมันเลยดีกว่าฮะ อ่ะตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Sang Toare เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Sang Toare เนี่ยก็เป็น creature สาย carnivore นั่นเองนะเพื่อนหรือว่าสายกินเนื้อนะฮะส่วนเรื่อง speed ในการเดินแล้วก็การวิ่งเนี่ยนะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ balance นะเพื่อนไม่เร็วจนเกินไปนะเพื่อนแต่ก็ไม่ได้ช้าจนน่าเกลียดนะฮะเนื่องจากเจ้า Sang Toare เนี่ยนะเป็น creature ที่มีขนาดกลางๆนั้นเพื่อนก็ทำให้พอมีความคล่องตัวอยู่นะฮะส่วนเรื่องโมเดลต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆทางเกมเนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะเกือบทุกตัวเลยนะเพื่อนลองสังเกตดูว่า creature เนี่ยทำโมเดลออกมาได้ดีแทบทุกตัวเลยนะเพื่อนแต่ว่าติดอย่างเดียวเรื่องแอนิเมชันอีกแล้วนะเพื่อนตั้งแต่เจ้าบาเซลี่แล้วนะฮะรู้สึกว่าเจ้า Sang Toare เนี่ยนะครับเพื่อนๆมีแอนิเมชันเนี่ยมันแข็งไปนิดนึงนะท่าเดินมันไม่ค่อยเท่นะเพื่อนท่าเดินเนี่ยถ้าตัดปีกออกไปเนี่ยมันคล้ายๆเอามาโคเลยนะสำหรับความคิดผมนะเพื่อนอาจจะมีการปรับแก้ภายหลังอันนี้ก็ไม่แน่ใจทางเกมเหมือนกันนะเขาอาจจะอัปเดตมาแบบรีบๆนะเพื่อนก็เลยทำให้เรื่องแอนิเมชันในการเดินหรือว่าการวิ่งเนี่ยมันอาจจะออกมาไม่ได้ดีมากนะเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามต่อไปนะแต่ว่าเรื่องโมเดลเนี่ยถือว่าโอเคมากๆแล้วนะออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะฮะเรื่อง status เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะเพื่อนแต่ว่า ก็อาจจะบู๊ไม่ได้มากนะเพื่อนเนื่องจากมีเลือดเนี่ยที่ค่อนข้างน้อยนะแต่ว่า damage เนี่ยหนักมากๆเลยก็อาจจะได้เปรียบในการลอบโจมตีนั้นเพื่อนถ้าเราได้เปิดก่อนเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ในการชนะเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูร่างทั้งสามของเจ้า Sang Toare กันบ้างดีกว่านะเพื่อนว่าร่างทั้งสามของมันเนี่ยจะเท่แค่ไหนนะเพื่อนโอเคไปชมกันเลยฮะ อ่ะและนี่ก็เป็นร่างทั้งสามของเจ้า Sang Toare นั่นเองนะเพื่อนร่างสามนี้ถือว่าเต็มมากๆเลยนะเหมือนแบบเป็นมังกรเลือดหรือว่าแบบมังกร Vampire ตามที่เขาบอกจริงๆนะเพื่อนถือว่าทำออกมาได้เท่มากๆนะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทั้งสี่ของเจ้า Sang Toare กันบ้างดีกว่านะเพื่อนว่าเสียงทั้งสี่น่ะเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยฮะ อ่าและนี่ก็เป็นเสียงทั้งสี่ของเจ้า Sang Toare นั่นเองนะเพื่อนก็เหมือนตัวอะไรสักตัวที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะเพื่อนเสียงมันคุ้นมากๆเลยนะถ้าใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกทีนะเพื่อนสำหรับเจ้า Sang Toare เนี่ยเขาใช้เสียงเดิมนะเพื่อนไม่มีการเพิ่มเสียงเข้ามาใหม่นั่นเองนะฮะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพื่อนถือว่าเท่อยู่นะสำหรับเจ้า Sang Toare นะฮะเรามาดูกันที่ ability หรือว่าความสามารถของเจ้า Sang Toare บ้างดีกว่านะเพื่อนว่าความสามารถเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ สำหรับเจ้า Sang Toare เนี่ยความสามารถทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยหกความสามารถเลยนะเพื่อนความสามารถที่หนึ่งเนี่ยก็คือ Bleed Defense นั่นเองนะฮะความสามารถที่สองเนี่ยก็คือ Bleed นะเพื่อนหรือว่าการกัดและเกิดบาดแผลนั่นเองนะฮะเจ้า Sang Toare เนี่ยก็มี ability Bleed เนี่ยถึงสี่แต้มเลยนะเพื่อนก็ถือว่าในจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะเป็นตัวที่กัดและติดเลือดได้แบบโหดพอสมควรเลยนะสำหรับเจ้า Sang Toare นะฮะความสามารถที่สามนั้นเพื่อนก็คือ Night Stalker นั่นเองนะเป็นความสามารถสำหรับการมองกลางคืนนั่นเองนะฮะก็จะทำให้เจ้า Sang Toare เนี่ยเป็นนักล่าในตอนกลางคืนนั่นเองนะเพื่อนเพราะว่า ability นี้เนี่ยทำให้มองกลางคืนได้ชัดมากๆเลยนะเป็น ability สำหรับนักล่าโดยเฉพาะเลยนะฮะความสามารถที่สี่นั้นเพื่อน Serrated Teeth นั่นเองนะความสามารถนี้เนี่ยก็คือความสามารถเดียวกับที่เจ้าออรารอนมีนั่นเองนะเป็นความสามารถที่โกงมากๆเลยนะสำหรับ Serrated Teeth นะฮะเพื่อนๆแล้วก็ความสามารถที่ห้านั้นเพื่อน Wall Cling นั่นเองนะเป็นความสามารถที่ทำให้ Sang Toare เนี่ยเกาะกำแพงได้นั่นเองนะก็คือความสามารถเดียวกับที่เจ้าเคลุคุมีนั่นเองนะความสามารถนี้เนี่ยเป็น ความสามารถที่โกงมากๆเลยนะเพื่อนทำให้เจ้า Sang Toare เนี่ยแทบจะไม่ต้องลงพื้นเลยนะเพื่อนหากบินไปแล้ว stamina หมดเนี่ยก็สามารถไปเกาะกำแพงนะเพื่อนเพื่อให้ stamina เนี่ยรีขึ้นมาใหม่นะเพื่อนเพื่อที่จะบินต่อไปได้นั่นเองนะก็ทำให้ยากต่อการโดนโจมตีนั่นเองนะเพื่อนสำหรับ ability wall cling นะเป็นความสามารถที่โกงมากๆเลยนะแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนั้นเพื่อนความสามารถนี้เนี่ยไม่มีเขียนไว้ในวิกินะเพื่อนแต่ว่ามันมีในเกมนะความสามารถนี้เนี่ยก็คือความสามารถที่ทำให้เจ้า Sang Toare เนี่ยเก่งขึ้นมานะเพื่อนก็คือความสามารถ Life Leech นั่นเองนะเพื่อนๆความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถแบบ Active Ability นะเพื่อนก็คือสามารถกด Q ใช้นะเพื่อนหรือว่าเพื่อนๆที่เล่นในมือถือเนี่ยก็กดที่ Action แล้วก็กด Use Ability นะเพื่อนหลังจากที่กดใช้เนี่ยก็จะทำการใช้ ability Life Leech นะเพื่อนหลังจากที่ใช้เนี่ยหากเราโจมตีศัตรูนะเพื่อนหรือว่า creature ตัวอื่นน่ะก็จะทำให้เจ้า Sang Toare เนี่ยสามารถดูดเลือดนะเพื่อนแล้วก็ฟื้นฟูค่า เอช พี นะเพื่อนหรือว่าเลือดนะเพื่อนๆขึ้นมาได้นะเพื่อนก็คือความสามารถในการดูดเลือดนั่นเองนะฮะเป็นความสามารถใหม่นะเพื่อนยังไม่เคยมีในเกมมาก่อนเลยนะสำหรับ Life Leech นะฮะก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างจะโกงเลยนะเพื่อนก็ลองไปใช้กันดูนะสำหรับความสามารถนี้นะใช้ได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะเพื่อนไม่เกี่ยวนะว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะความสามารถนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งคู่นะและนี่ก็คือหกความสามารถของเจ้า Sang Toare นะเพื่อนเป็นหกความสามารถที่ค่อนข้างจะโกงเลยนะมีทั้ง Serrated Teeth นะเพื่อนมี Wall Cling นะแล้วก็มี Life Leech นั่นเองนะก็ทำให้เจ้า Sang Toare เนี่ยเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะสำหรับสายต่อสู้เนี่ยไม่ควรพลาดนะเพื่อนสำหรับเจ้า Sang Toare นะฮะก็สามารถไปซื้อกันได้นะเพื่อนใน Halloween Store นั่นเองแต่ว่าถ้าใครเนี่ยขี้เกียจที่จะฟาร์มวิสนั้นเพื่อนก็สามารถเข้าไปซื้อเจ้า Sang Toare เนี่ยในเพจ Pxlz Dragon Shop เองได้นะเพื่อนก็ทางเพจของเราเนี่ยมีเจ้า Sang Toare ขายแล้วนะเพื่อนราคาเนี่ยไม่แพงอย่างที่คิดนะเพื่อนก็สำหรับใครที่ขี้เกียจฟาร์มหรือว่าอยากเล่นเจ้า Sang Toare มากๆเลยเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อภายในเพจได้เลยนะเพื่อนมีสินค้าพร้อมส่งให้เพื่อนๆเลยนะฮะใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถแชทเข้าไปได้เลยนะแล้วก็บอกแอดมินว่าอยากได้เจ้าตัว Sang Toare นั้นเพื่อนก็สามารถซื้อได้เลยนะฮะก็เป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนสำหรับเจ้า Sang Toare นะหรือว่า Vampire Dragon นั่นเองนะเพื่อนถือว่าเป็นตัวที่แปลกใหม่พอสมควรนะเพื่อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะฮะ ทำมาเอาใจสายต่อสู้โดยเฉพาะเลยนะเพื่อนแล้วก็เป็นตัว tier ห้าของกิจกรรม Halloween ด้วยนะเพื่อนหลังจากจบกิจกรรมเนี่ยก็จะไม่สามารถหาภายในเกมได้แล้วนะเพื่อนก็ต้องหาซื้อเอาเท่านั้นนะเพื่อนสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเนี่ยก็ต้องรีบกันนิดหนึ่งนะหรือว่าถ้าใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อในเพจได้เลยนะเพื่อนสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวไปเล่นเจ้า Sang Toare ก่อนนะเพื่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับตัวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะเพื่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ